นอนอยู่แม่เพิ่น ขี่ใส่ครับ น้องสาวหน่อยแม่ สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สุขุทุกคน วันที่ 28 เดือนตุลาคมพ.ศ. 2565 ครับผม นี่ครับ ความย่นความย่อนของงัวนะครับเนาะ อยากได้ย่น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 นะนี่ก็ทักหาฮั้วเฉาเย่าเลยครับนะ เบิ่งเต็มๆนะครับ ความย่นความย่อนนี่บ่ยิ่งย่อน ว่าเป็นสองรองตัวได้นะครับเนาะ ความหนาความย่นความย่อน ความเชื่อง ความแดงก็บ่เป็นสองรองตัวใดคือกันนะครับเนาะบ่อายตัวใดคือกัน ขอเขากับบดๆครับผมดำจิมีดำ ทั้งดำทั้งใหญ่นะครับเงาหางเพิ่นก็ได้จิมีเพิ่นก็ได้ เมียเพิ่น ขี่ใส่ครับผม เปิดราคาอยู่นะครับเด้อ มันถึงเชื่อว่าเปิดถึงที่ว่า เพราะกระเทินก็สิเปิดนะครับเนาะ มันย่านย่นหลายก็อยากเปิดให้พี่น้องฟัง เปิดไลฟ์ไปในละหัวใจยาวเปิดไป 70,000 นะครับเนาะ
ว่า
เพิ่นนะครับความย่นความย่อนของเพิ่นเบิ่งเอา แม่นี่ 70,000 ครับนี่สาวซ้ำน้อยแม่นี่
บ่ขายบ่ขาย
ขี่หาด ขี่หาด <laughs>
ไปลงให้บ่ลงดอก
แม่นี่ 75,000 นะครับ แม่นี่ 75,000 ครับนี่7 เดือนนะครับเนาะท้อง นี่ครับท้อง7 เดือน มันเลือดลอยนะครับเพิ่นนี่ รับประกันขาทกครับแม่นี่รับประกันท้อง
เฮ็ดแม่เฮ็ดแม่มันบาป
ท้องแท้แน่นอนได้กินน่องแน่นอนครับถ้านอน ถ้ายามเพิ่นออกลูกแล้วบ่นอนหลับเนาะครับเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ
สูง113 ถึง 45ครับ 75,000 นี่ 70,000 ครับ คนนะครับเงาหางเพิ่น ผมบัวทั้งเพิ่นคนนะครับย้อนลงไปคนนะครับหอด ห้อยน้องเพิ่นคนละ
น้องอิน
เมื่อฮั้วเฉ่าเย่าทุกตัวนะครับเด้อ
น้องอินอินน้องอินอิน
อยู่ที่คอกนะครับเนาะมีสี่หัวนมหนึ่งเต้าทุกตัวนะครับเด้อ
น้องอินอินค่ะ
สี่หัวนมหนึ่งเต้าทุกตัวครับผมตัวนี้คือกันครับผม
เอามาหาไทย
สี่หัวนมหนึ่งเต้าคือกันครับนี่สาวสาวซ้ำน้อยนี่ตัวนี้ก็ได้
บ่ขายบ่ขาย
เอามานี่มาจิเจียงไหนแบบนี้ เป็นยังไง ฮะ นี่คือกันสองแม่ลูกนี่นะครับเนาะ สี่หัวนม เต้านมกับมีตัวละเต้าเหรอครับเมื่อสี่เต้านะครับเด้อ งูฮั้วเฉ่าเย่านะครับเนาะ มีเต้าเดียวครับผมนมเพิ่นก็ได้ ทุกตัว นี่กับเต้าเดียวครับผมสี่หัวนมเพื่อน ใกล้จะออกแล้วครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็คือยิบเบื้องย่างจูใจนะครับเนาะ คนบ่พระบาทครับหยอกงัว เพิ่น ตำแห้งๆหน่อยแม่ ตำแห้งตำตรงๆตัวตำแบบนั้นเลย ตรงๆตึกตึกตึกมักหยอกครับ
ไม่เห็ดแม่
คน คือกันนะครับเนาะหมูหมาเป็ดไก่คือกัน มักหยอก เปิดของแท้นะครับเด้อแม่นี่นะครับเนาะ 75,000 ส่งฟรีทั่วภาคอีสานทริปฮั้วเฉ่าเย่าทุกทริปนะครับเด้อ ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาราคาอยู่นะครับเนาะ ไม่ต้องกังวลครับผม ในด้านจัดส่งนะครับเนาะ อยากให้ ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันอีหยังอีหยังกับก้อนขึ้นรถนี่สิก็ได้นะครับเด้อ
บ่ขายมาหา
ตอนฮั้วเฉ่าเย่านำขึ้นรถที่ก็รับประกันให้อีกเทื่อนึงก็ได้นะครับเพื่อความมั่นใจ แฟร์ๆครับจากฮั้วเฉ่าเย่า ส่งฟรีทั่วภาคอีสานในราคาที่เปิดไว้นะครับเด้อ ภาคอื่นๆมาส่งว่าฮั้วเฉ่าเย่าพันธิว่า ส่งคือเก่านะครับเนาะ ในนั้นภาคอื่นๆก็รวมพลังหารสองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับแฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกคู่ทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่นะครับเนาะคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ